โอม สวัสดียามเช้าๆ จ้า ไปใส่บาตรเด็กน้อย วุ่นเลย ไอ้ยา มา มา ตัง ไปใส่บาตร แล่นนำรถเพิ่น ไป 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 คุณนายขี้ดื้อ เช้าๆ นะคะ ใส่บาตรด้วยกัน โอ้ย รถ รถ แล่นวุ่นอยู่เด็กน้อย มาพี่ มาพี่ ไปทางไหน
เอา มา มา ไปยัง มา
นำคุณนาย มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
มา มา
มา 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 รอใส่บาตรจ้า เดี๋ยวพระอาจารย์ก็มา ยามเช้าๆ นะคะ บรรยากาศดีแฮง เด็กน้อย เด็กน้อยจ่มแล้ว นี่คุณนาย พระอาจารย์มาแล้ว ไอ้ เล่นก็อยากเล่น โอ้ย ไปใส่บาตรก่อน ลุกขึ้น เออ ลุกขึ้น
มาลุกมา
ลุกไป ลุก พระมาแล้ว พระมาแล้ว เร็วๆ ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
มา
เรามันตัวอะไรเนี่ยฮะ
<laughs> รอใส่บาตรรอใส่บาตร
ตัวอะไรเนี่ยเล่นตึกตึกตักเนี่ย
บรรยากาศยามมื้อเช้า วัยรุ่นก็ดื้อดื้อ บ่ฮู้อยู่
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่ง นั่งลง นั่งลง ไปกลางทาง นั่ง เอา นั่งลง
<laughs> โอ้ยเนาะ
เอา
น่ะพระอาจารย์อยู่พี่แม่ <laughs>
เอา เฮ้ย
นิ่งนิ่งนิ่ง
นั่งลง นั่ง มาตั้งพี่แม่ เอาเก็บ
แกงสิแตกเด้เจ้าคือบ่ใส่เองเลย
ก็แตกดอก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ฮับฮับ
โอ้ย
เป็นยังไงอุ้มฮะ แล้วพ่อนุ่มพ่อนะ
นิ่งเลยเอา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
เอา
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เอา เนี่ย อภิวาทนาสีเลสนิจัง
นาสีเลสเนจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพะลัง
ไม่มีอะไรไม่มีเลย อะไรไหมนี่
เห็นซาเล้ง
ยัง ยังเร็ว มามา
วันนี้
ตวงได้เลยตวง
มาเร็ว
<laughs>
ตวงเลย โบ
มานี่มา
07โบ
มามาโอ้
มา
ถอยถอยถอย
ขึ้นไปงั้น
คืออย่างไรรถมันเล็กเนาะ
<laughs>
ไม่มีไม่มี
อยากขี่ซาเล้งโอ้ย
มันไม่มีอะไรกินเลยเนาะ
มีอะไรกินเลย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตัง
ดุมคน มันดุมแล้วมันคนเนาะ ไปสิบญาติเนาะบึง
<laughs>
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วหาหม่องเล่นก่อน ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เสื้อตังไปเล่นน้ำเออตังตังเล่นน้ำบ่ตังเล่นน้ำบ่ <laughs> เขาบ่สนใจ ตังอยากเล่นน้ำบ่
เอาแก้ม
ตังตัง ตังตังมาแล้วคุณเออ อยากเล่นก็ตังตัง โอ้ วัยรุ่นเบิ่งวัยรุ่นเต็มถนนเลย เป็นจังไดวัยรุ่นบ้านอุ้ม ขี้ดื้อแห้ง แก๊งวัยรุ่นนะคะ โอ้ยถามคุณนาย ส่วนกันไปเที่ยวใสฮะ ถามคุณนายเบิ่งสิพากันไปเที่ยวใส อุ้มไปน้ำแน่ อุ้มไปน้ำแน่ เบิ่งเบิ่งหวงพอย่านพอหายตังกับย่านหายคือกัน บ่ฮู้ว่าสิหักผู้ใดนะแล่นน้ำกลดรถเพิ่น ตัง <laughs> เออ ตังอย่าดื้อตังอย่าดื้อ ตังหาพอแล้วลูก โอ้ยหักกันแห้งเนาะ หักแห้งเออ ลูกติดพอ เออ เจ้าหักตังแล้วหักพอ บรรยากาศยามมื้อเช้า ม่วนแห้ง อารมณ์ดีฮะติดพอ ลูกติดพอแล้ว เช้าหักตังแล้วเด้อ
ติดพอแล้ว
หักแห้ง โอ้ยหักแห้งเออนั่งเต็งโลดนี่ล่ะ <laughs> หักแห้ง แน่เกย ไปไล่ไก่เพิ่นไอ้โชค เออดาวไหล โอ้ยหักกันแห้งโอ้หักพอ โอ้ลูกติดพอ โอ้ยหักเด้ เอาอีกแล้ว
อาจารย์ตังชอบ
จัดการเลย จัดการอุ้มจัดการ เว้ายาก
เจ้านี่เดี๋ยว
ได้รางวัลเลยได้เด้อได้รางวัลเด้อ เว้ายากเด้อ เออเว้ายากติตัง เฮ้ยเฮ้ย เขียนให้คุณนาย เขียนให้คุณนายแล้วเออจัดการเลย เอาจักบาทแน่อุ้มเอาจักบาทแน่ เห็นรถผู้ใดก็แล่นนะเขา เอ้ย จมเลย เอออย่าเว้ายาก
เออชอบ
โชคโชคโชค มีโชค กิ๊ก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  เนาะ เว้ายากเออ เอ้ยมีแต่ผู้เว้ายาก มีแต่ผู้เว้ายากเด้อล่ะเออ
เออชอบครับ
หักพ่อก็หักหักคุณนายก็หักติ คุณนายขี้ดื้อเลย
ใช่ใช่ผมย่านแล้ว ใช่ใช่ใช่ นี่เลยไหม ไปแต่ว่าแล้วมันแข็งกระเดยอยู่
บ่อยากไป
พอมันอยู่ไกลพออุ่นใจอุ่นใจ ไปไปว่ะ
โอ้ยเขาตดใส่
ใช่ใช่ ตื่นเต้น ไปใช่ไป ไป
ไปไปไปกลับบ้านไปไปไป
เนี่ยของกู มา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  มา
กลับบ้านแล้วค่ะ เมื่อบ้าน
เอาเข้าไปใส่
ไปใส่ไปใส่ เออน้ำก้นผู้ใดไปแล้วนั่นนั่นนั่น พ่อใหญ่คุณ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สวัสดีค่ะ